บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายพงเทพ กนกธรรมวิสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตถคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจคาเม ตรุวานะคหาเนเคหะวัตถุมหิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลถะลวิสเม ยะขะคันทัพพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังภูเรตวาปรมิสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังภูเรตวาปรมิสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังภูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตถโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภะละวา ปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารชีวะเนตานิกเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปณิคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตถโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตถโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิรวัตเตตว กาปิรวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิคันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสสนังอเปเกสัตตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเย เยโวหังกิตยิสสามิคิระหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวะนังชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวะนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวะนังอิเจเตโสลสสหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสันนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิตุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสภาคสามิติงวะนังปุริมันจติสังราชาทัตตละโถภาษาสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง ปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปุริมัทิสังทัตตละโตทักขิเนนะวิรุณหโคปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตถลมนาอัฏฐังสุวะเนกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจวิปูโต สหจันทโนกามเสโทจกินุมันทุนิมันทุจปานาโทโอปมัญโยจเทวสูโตจะมาตานิจิตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจาราชาโนคันธปาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวะนัง อาทาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกาคาปาลสตลาอาคูปายาคา สหยาติพิยามุนาทัตตลตาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคสามิติงวะนัง เยนะคราเชสหัสสาหรันติทิปาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชปตาจิตลาสุปนังอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสหาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรคันเทนะสมุทังอสุราสิตาปาตโลวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปนิพุตานังสเพเวโรจนามกาสนายหิตวาพติงเสนังลาหุปทมุปาขมุงสมโยธานิปตันเตภิกภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวิจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนัสสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหาริจะอัสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวะโสนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตชัสสทากายาสเพนานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชรมัคคิสิขานิวะอธิตกาจโรชาจะอุมมา อุปาณิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิลาอาคูอาคูวาสาวาเนสิโนทัสเสเตทัสสถากายสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมุทัมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสถากายสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมทัมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง สุกากลุมหาอนุนาอาคูเวคณสาสหโอตาตะขยหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณาสตามตาหาลคชามิสกาจยสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวาสติทัสเสเตทัสสากายสะเปนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสสิโนลพิตกาลามเสฏฐาชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาหาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาจหาปวุจชาติมะกีรังโอคตินมนาสวังทะเกโมคตาลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโลติโสจะโสปาคาสามิติงวะนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาปิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตัทธะอิสลาอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสเปอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนะอภิกามิปัสสะกนะหัสสะมันทิยัง เอทะคณหัตถปันทัตถะลาเคนะพันธมันตุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตตโกจีนังอิติตถะมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจสลังกตวานเพระวังยะถาปรุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสสิโทโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปารเมสุลา สิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาปูตุงคังคาจะสพัมมชัยยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุตถิอุตถีนาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนราชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชา ชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันทกชยชยคชคนนตุลงสุปลภุชงสีหาพยกทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิจเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันติสทาชยชยมังคลดัญญาภวะเค ชัยยะชัยยวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหนินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจเวนเตโยจกุเวโลวะลุโนปิจะอคิวายโยจปาชุนโหกุมาโลทัตตลัทธโก อัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคะลัง ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานานันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตพลังเกเสเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานาอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเน เตอัตตลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหตาสหาสพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุตาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินศาสนังยากาจิปทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเลตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสโสภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวัตติวิปชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิปชติอุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิปชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทตีตัมมหินันตังอปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปันตังวิธามรุภดูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความตาย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ปะเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุตาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปีศาจสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทสวดปัตติทานคาถา ยาเทวตาสัตติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทาวิหารมัทะเล เทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลา สัพพานักภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิญญานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิตุกัสสกโลนตุสังขยัง ถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปาริโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันตุกาเลเทโวปวัสสตุทิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตละชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะทิทุกขาพยปัตตาจะนิพพายาโสกปัตตาจะนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะ สีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัม สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะ ละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ